การเจริญสมาธิ สมาธินั้นจะพึงเจริญอย่างไร พึงทราบเสียก่อนว่าสมาธิแบ่งได้เป็นสอง คือโลกิยะและโลกุตระ ในแห่งการเจริญอริยมรรคสมาธินั้น สงเคราะห์เข้ากับในแห่งการเจริญปัญญาได้ทีเดียว เพราะว่าเมื่อปัญญาเจริญแล้ว มรรคสมาธินั้นก็ย่อมเป็นอันเจริญด้วยแท้ เพราะเหตุนั้นเราจะไม่มุ่งเอามรรคสมาธินั้นมากล่าวเป็นแผนกหนึ่งต่างหากว่ามรรคสมาธินั้นจะพึงเจริญอย่างนี้อย่างนี้ ส่วนว่าสมาธิอันเป็นโลกิยะนี้ใด โลกิยะสมาธินั้นอันพระโยคาวจรผู้ยังศีลทั้งหลายให้หมดจดโดยในที่กล่าวแล้ว ตั้งอยู่ในศีลอันบริสุทธิ์ดีแล้ว บรรดาปริโภทสิบประการ ปริโภทใดของเธอมีอยู่ ตัดปริโภทนั้นเสียแล้วเข้าไปหาท่านผู้ให้กรรมฐานผู้เป็นกัลยาณมิตร ถือเอากรรมฐานสี่สิบข้อใดข้อหนึ่ง ซึ่งอนุกูลแก่จริยาของตน ละวิหารอันไม่เหมาะแก่การเจริญสมาธิเสียอยู่ในวิหารอันเหมาะ ตัดความกังวลเล็กๆน้อยๆเสียให้หมดด้วย แล้วพึงเป็นผู้ไม่ทำภาวนาพิธีทั้งปวงให้บกพร่องไป เจริญขึ้นเถิด นี้เป็นความสังเกตในในการเจริญสมาธินั้น บรรดาปริโภทสิบประการ ปริโภทใดของเธอมีอยู่ตัดปริโภทนั้นเสียนี้ก่อน เครื่องกังวลนั้นคืออาวาสตระกูลลาภคณะ และการงานเป็นที่ห้า การเดินทางญาติอาพาธการเล่าเรียนและฤทธิ์รวมเป็นสิบ เครื่องกังวลสิบนี้แลชื่อว่าปริโภท อาวาสปริโภท แม้ห้องที่นอนได้เล็กๆห้องหนึ่งก็เรียกว่าอาวาส แม้บริเวณบริเวณหนึ่งก็เรียกว่าอาวาส แม้สังฆารามทั้งหมดก็เรียกว่าอาวาส อาวาสนี้นั้นหาเป็นปริโภทต่อภิกษุทั้งปวงไปไม่ ก็แต่ภิกษุใดต้องขวนขวายในการงานต่างๆมีการก่อสร้างเป็นต้น ในอาวาสนั้นก็ดี มีการสั่งสมสิ่งของไว้มากในอาวาสนั้นก็ดี มีความอาลัยใจผูกพันอยู่ในอาวาสนั้นด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งก็ดี อาวาสนั้นจึงเป็นปริโภทสำหรับภิกษุนั้นเท่านั้นหาเป็นแก่ภิกษุนอกนั้นไม่ เรื่องต่อไปนี้เป็นนิทัศนะในความที่ อาวาสไม่เป็นปริโภทนั้น มีเรื่องเล่าว่า กุลบุตรสองคนออกจากเมือง อนุราธปุระ เดินทางไป จนได้ไปบวชอยู่ในวัดถูปาราม บรรพชิตสองรูปนั้นรูปหนึ่งเรียนมาติกาได้คล่องสามมาติกา เป็นผู้มีพรรษาครบห้าภาวนาแล้วไปสู่ชนบท ชื่อปาจีนขันธราชี รูปหนึ่งคงอยู่ในถูปารามนั้น รูปที่ไปปาจีนขันธราชี อยู่ที่นั่นนานจนเป็นพระเถระและคิดว่า ที่นี่เป็นที่เหมาะสมแก่การที่จะเร้นอยู่ มาเราจะบอกความนั้นแก่ภิกษุผู้สหายด้วยเถิด แล้วออกจากชนบทนั้น เดินทางไปจนย่างเข้าสู่ถูปาราม พระเถระผู้ร่วมพรรษาเห็นท่านกำลังเดินเข้าวัดมาก็ไปต้อนรับ ช่วยรับบาตรจีวร ทำอาคันตุกะวัด พระเถระอาคันตุกะเข้าสู่เสนาสนะที่พักแล้วคิดว่า ประเดี๋ยวสหายของเราจะต้องส่งเนยใสหรือน้ำอ้อยหรือน้ำปานะมาให้หรอก เพราะเธอเป็นผู้อยู่มานานในนครนี้ แต่คอยจนกลางคืนท่านก็ไม่ได้รับสิ่งที่คิดไว้ ตอนเช้าจึงคิดใหม่ว่า ทีนี้เธอจะต้องส่งข้าวต้มและกับที่พวกอุปถากส่งมาให้เราละ แม้ข้าวต้มและกับที่คิดนั้นก็ไม่ได้เจอ จึงคิดต่อไปว่า เออนะของส่งมาไม่มี พวกอุปถากคงจะคอยถวาย เมื่อเธอเข้าไปบิณฑบาตกระมัง ตกลง เข้ากรุงเพื่อบิณฑบาตกับพระเถระเจ้าถิ่นนั้นแต่เช้า ท่านทั้งสองเดินไปในถนนสายหนึ่งได้ข้าวต้มกระบวยเดียว ก็ไปนั่งดื่มกันในโรงฉัน ถึงบัดนั้นท่านอาคันตุกะก็ยังคิดอยู่ว่า ข้าวต้มประจำที่จะไม่มี ในเวลาฉันข้าวสวยนี่แหละ คนทั้งหลายคงจะถวายข้าวอย่างประณีตละ แต่แล้วแม้ถึงเวลาฉันข้าวสวย ท่านก็ได้ฉันอาหารที่ไปบิณฑบาตได้มานั่นเอง นิ่งต่อไปไม่ไหวจึงเอ่ยถามขึ้นว่า ท่านผู้เจริญท่านเลี้ยงอัตภาพมาอย่างนี้ตลอดกาลหรือ เมื่อพระเถระรับว่าเป็นอย่างนั้น จึงออกปากชวนว่า ท่านผู้เจริญชนบทปาจีนขันธราชีเป็นที่ผาสุก เราไปอยู่ที่นั่นกันเถิด พระเถระรับปากตกลงไปก็ออกจากพระนครทางประตูด้านใต้ เดินไปตามทางที่จะไปหมู่บ้านช่างหม้อ เลยทีเดียวไม่ต้องกลับไปวัดเสียก่อน พระอาคันตุกะจึงทวงว่า อย่างไรท่านจึงเดินทางไปทางนี้เล่า พระเถระตอบว่า อาวุโสท่านกล่าวสรรเสริญชนบทปาจีนขันธราชีไม่ใช่หรือ จะไปชนบทนั้นก็ต้องเดินไปทางนี้นะสิ ท่านอาคันตุกะประหลาดใจที่ท่านไม่กลับไปเก็บของที่วัดจึงว่า ก็ในที่ที่ท่านอยู่มานานถึงเพียงนี้อติเรกบริขารสักอย่างก็ไม่มีดอกหรือ ท่านรับว่าจ้าอาวุโส เตียงกั่งที่เราใช้ก็เป็นของสงฆ์เราก็เก็บมันเรียบร้อยแล้ว ของอะไรอะไรอื่นก็ไม่มีจึงไม่จำเป็นต้องกลับไปวัดก่อน ท่านอาคันตุกะบอกว่า แต่ไม้เท้าและกระบอกน้ำมันรองเท้าโรคบาดของกระผมยังอยู่นั่น พระเถระว่า อาวุโส ท่านมาพักอยู่วันเดียวยังมีของมาไว้ถึงเท่านั้นเทียวนะ ท่านอาคันตุกะรับว่าอย่างนั้น มีจิตเลื่อมใสไหว้พระเถระแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญสำหรับภิกษุอย่างท่าน อรัญญวาสคือการอยู่อย่างอยู่ป่า ย่อมเป็นได้ในที่ทุกแห่งไป ถูปารามเป็นที่บรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ได้ฟังธรรมที่เป็นสัปปายะในโลหะปราสาท ได้ชมพระมหาเจดีย์และได้พบพระผู้ใหญ่เป็นไปราวกับพุทธกาลขอท่านจงอยู่ต่อไปในถูปารามนี้เถิด อย่าต้องไปปาจีนขันธราคีกับกระผมเลย ดังนี้แล้ววันรุ่งขึ้นก็ถือบาตรจีวรกลับไปแต่ตัวผู้เดียว อาวาสย่อมไม่เป็นปริโภทสำหรับภิกษุเช่นพระเถระผู้อยู่ในถูปารามนี้แล กุลปริโภท ตระกูลญาติก็ดีตระกูลอุปถาก็ดีชื่อว่ากุละ จริงอยู่สำหรับภิกษุบางรูปผู้อยู่คลุกคลี กับคนในตระกูลสนิทจนใจผูกพันกัน โดยในว่า เมื่อเขาเป็นสุขก็สุขด้วยดังนี้เป็นต้น แม้แต่ตระกูลอุปถาก็เป็นปริโภทได้ จะกล่าวอะไรถึงตระกูลญาติเล่า ภิกษุเช่นนั้นจะพรากจากคนในตระกูลไปแม้แต่วิหารใกล้เคียงเพื่อฟังธรรมก็ไม่ได้ สำหรับภิกษุลางรูป แม้แต่โยมผู้หญิงโยมผู้ชายก็หาเป็นปริโภทไม่ ดังเช่นภิกษุหนุ่มผู้หลานของพระติสสเถระผู้อยู่ณ โกรันทกวิหาร มีเรื่องเล่าว่า ภิกษุหนุ่มรูปนั้นได้ไปโรหณชนบทเพื่อเรียนบาลี ฝ่ายอุบาสิกาโยมผู้หญิงผู้เป็นน้องของพระเถระก็ถามข่าวเธอกับพระเถระอยู่ร่ำไป จนวันหนึ่งพระเถระท่านรำคาญ คิดว่าจะต้องไปนำภิกษุหนุ่มกลับมาเสียที จึงออกเดินมุ่งหน้าไปโรหณชนบท ข้างภิกษุหนุ่มก็คิดว่า เราอยู่ที่นี่มาก็นานแล้ววันนี้เราจะต้องไปเยี่ยมพระอุปัชฌายะ และทราบข่าวอุบาสิกาแล้วค่อยกลับ มาดังนี้ แล้วก็ออกจากโรหณชนบทมา ท่านทั้งสองมาเจอกันที่ฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่ง ภิกษุหนุ่มนั้นก็ทำอุปัชฌายะวัดแด่พระเถระที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ท่านถามว่าจะไปไหน ก็เรียนความที่คิดนั้นให้ทราบ พระเถระจึงคิดว่า เธอทำดีแล้วแม่อุบาสิกาก็ถามถึงเธออยู่ไม่ได้ขาดถึงตัวฉันมานี่ก็เพื่อความกลับไปของเธอนั่นแหละ เธอไปเถิด ส่วนฉันจะจำจะพักจำพรรษานี้ในวิหารแห่งใดแห่งหนึ่งในถิ่นนี้ละ ดังนี้แล้วส่งภิกษุหนุ่มนั้นไป เธอไปถึงโกรันทกะวิหารนั้นในวันเข้าพรรษาพอดี แม้เสนาสนะที่ได้แก่เธอก็คือเสนาสนะที่โยมผู้ชายของเธอให้สร้างไว้นั่นเอง ครั้นวันรุ่งขึ้นจากวันเข้าพรรษา โยมผู้ชายของเธอมาถามพระเสนาสนะคหาปกะว่า ท่านเจ้าข้าเสนาสนะของข้าพเจ้าได้แก่ใคร ได้ยินว่า ได้แก่ภิกษุหนุ่มอาคันตุกะจึงไปหาเธอไหว้แล้วกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า สำหรับภิกษุผู้เข้าพรรษาในเสนาสนะของข้าพเจ้า มีวัตรที่จะพึงปฏิบัติอยู่เธอซักถามว่าวัตรว่าอะไรท่านอุบาสก โยมผู้ชายจึงบอกว่า วัตรนั้นคือพึงรับภิกษาที่เรือนของข้าพเจ้าแห่งเดียวตลอดไตรมาสประการหนึ่ง ปวารณาแล้วเวลาจะไปต้องบอกลาประการหนึ่ง เธอรับโดยดุษณียภาพ ฝ่ายอุบาสกกลับไปเรือนบอกอุบาสิกาว่า พระคุณท่านอาคันตุกะรูปหนึ่งเข้าพรรษาในอาวาสของเรา พึงบำรุงโดยเคารพเถิด อุบาสิกาก็รับคำว่าสาธุ แล้วให้จัดขาธนิยโภชนิยะอันประณีตไว้ ข้างภิกษุหนุ่มถึงเวลาฉันก็ไปเรือนของญาติ ไม่มีใครจำเธอได้สักคน เธอฉันบิณฑบาตที่เรือนนั้น จำพรรษาจนตลอดไตรมาสแล้วก็บอกลาว่า อาตมาจะไปละ ครั้งนั้นพวกญาติของเธอขอร้องว่า พรุ่งนี้ค่อยไปเถิดเจ้าข้า วันรุ่งขึ้นเลี้ยงเธอที่เรือนนั้นแล้วเติมน้ำมันให้เต็มกระบอก ถวายน้ำอ้อยก้อนหนึ่งและผ้าสาดกยาวเก้าศอกผืนหนึ่ง แล้วจึงอนุญาตให้เธอไป เธอทำอนุโมทนาแล้วก็มุ่งหน้าไปโรหณชนบท ฝ่ายพระอุปัชฌายะของเธอ ปวารณาแล้วเดินทางย้อนมาก็ได้พบเธอในที่ที่เคยพบกันนั่นเอง เธอไหว้พระเถระแล้วได้ทำอุปัชฌายวัตรแด่พระเถระที่โคนไม้แห่งหนึ่งเช่นเคย ครั้นแล้วพระเถระถามเธอว่า อย่างไรพ่อภัทรมุขผู้มีหน้าแจ่ม เธอได้พบอุบาสกและอุบาสิกาของเธอแล้วหรือ เธอรับว่าได้พบแล้ว แล้วก็เล่าประพฤติการทั้งปวงถวาย ทาเท้าของ ของพระเถระด้วยน้ำมันนั้น ทำปานะด้วยน้ำอ้อยถวาย ถวายผ้าสาดกผืนนั้นแหละแด่พระเถระ ไหว้แล้วเรียนว่า โรหณชนบทเท่านั้นเป็นที่สัปปายะสำหรับผมขอรับ แล้วก็ลาไป ข้างพระเถระก็มาสู่โกรันทกวิหาร รุ่งขึ้นจึงเข้าไปหมู่บ้านโกรันทกคาม ฝ่ายอุบาสิกาหวังใจว่า หลวงพี่ของฉันจะพาพระลูกชายของฉันมาประเดี๋ยวนี้ละ ก็เฝ้ายืนมองหนทางอยู่ทุกวี่วัน วันนั้นนางเห็นท่านมาองค์เดียวสำคัญเอาว่า จะรอยบุตรของตัวตายเสียแล้ว พระเถระนี้จึงมาแต่ผู้เดียว ก็ฟุบลงร้องไห้คร่ำครวญอยู่แทบเท้าพระเถระ พระเถระนึกรู้ว่า ภิกษุหนุ่มมาแล้วไม่ให้ใครรู้จักตัว เพราะความมักน้อยกลับไปเสียแล้วละสิหนอ จึงปลอบนางให้คลายปริเทวะ แล้วเล่าพระ พระพุทธเหตุทั้งปวงให้ฟัง แล้วนำผ้าสาโดกผืนนั้นออกจากถลกบาตร แสดงให้เห็นเป็นพยาน อุบาสิกาทราบความจริงเช่นนั้นเกิดความเลื่อมใส หันหน้าไปทางทิศที่พระลูกชายไป พังผ้าลงนมัสการพลางกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า คงจะทรงทำภิกษุผู้เช่นดังบุตรของเรานี่แหละหนอให้เป็นกายสักขี คือผู้ถูกชี้เป็นตัวพยาน ตรัสรัฐวินีตปฏิปทา กาลกปฏิปทา ตุวัตกะปฏิปทา และมหาอริยวงศ์ปฏิปทาอันแสดงความสันโดษด้วยปัจจัยสี่และความยินดีในภาวนาน่าสรรเสริญ แม้ฉันอาหารอยู่ในเรือนของมารดาบังเกิดเกล้าแท้ๆถึงสามเดือน เธอก็ไม่ได้ ปริปากว่าฉันเป็นบุตรของท่านท่านเป็นมารดา โออัจฉริยมนุษย์สำหรับภิกษุผู้มีจิตไม่ติดข้องอย่างนี้แล แม้แต่มารดาบิดายังหาเป็นปริโภทไม่ จะกล่าวยายถึงตระกูลอุปถากอื่นด้วยประการฉนี้ ลาภปริโภทปัจจัยสี่ชื่อว่าลาภ ถามว่า ปัจจัยสี่นั้นเป็นปริโภทได้อย่างไร แก้ว่า ก็ในที่ที่ภิกษุผู้มีบุญไป คนทั้งหลายย่อมถวายปัจจัยมีของ บริวารมาก เธอมัวอนุโมทนามัวแสดงธรรมแก่คนเหล่านั้น ย่อมไม่ได้โอกาสจะทำสมณธรรม ตั้งแต่อรุณขึ้นจนถึงปฐมยามต้องเกี่ยวข้องกับคนมิได้ขาดสาย ซ้ำตอนเช้ามืดเล่า พวกภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรประเภท พาหุละลิกะ คือมักมากด้วยปัจจัยก็พากันมาบอกว่า ท่านผู้เจริญอุบาสกโน้นอุบาสิกาโน้นอมาตย์โน้น บุตรอมาตย์โน้นธิดาอมาตย์โน้นใครจะเห็นท่าน เธอขัดเขาไม่ได้ก็บอกภิกษุเหล่านั้นให้ช่วยถือบาตรจีวรแล้วเป็นผู้เตรียมที่จะไปทีเดียว เป็นผู้ต้องขวนขวายในการสงเคราะห์ผู้อื่นอยู่เป็นนิจ ปัจจัยเหล่านั้นย่อมเป็นปริโภคต่อภิกษุนั้นดังนี้ อันภิกษุเช่นนั้นต้องละทิ้งคณะเสียจาริกไปแต่ผู้เดียวในถิ่นที่คนไม่รู้จักเธอ อย่างนี้เธอจึงจะตัดปริโภคนั้นเสียได้ คณะปริโภค คณะภิกษุผู้เรียนพระสูตรก็ดีคณะภิกษุผู้เรียนพระอภิธรรมก็ดีชื่อว่าคณะ ภิกษุใดมัวให้อุเทศบ้าง ปริปุจฉาบ้างแก่คณะนั้น ย่อมไม่ได้โอกาสสำหรับสมณธรรม คณะจึงเป็นปริโภคต่อภิกษุนั้น คณะปริโภทนั้นเธอพึงตัดเสียด้วยอุบายดังต่อไปนี้ ถ้างานเรียนของภิกษุเหล่านั้นเสร็จไปแล้วมาก งานที่เหลือน้อยไซเธอพึงทำงานนั้นเสียให้เสร็จแล้วเข้าป่าไปเสียเถิด ถ้างานที่เหลือแล้วน้อยที่เหลือมากไซเธอพึงไปหาคณะวาจกคือผู้สอนหมู่ อื่นให้สอนแทน อย่าพึงไปไกลเลยหนึ่งโยชน์ เข้าไปหาคณะวาจกอื่นซึ่งตั้งสำนักอยู่ภายในที่กำหนดหนึ่งโยชน์ ขอร้องให้ท่านช่วยสงเคราะห์ภิกษุในคณะของตน ด้วยสังคหวิธีมีให้อุเทศเป็นต้นแทนตนเถิด แม้นไม่ได้อย่างว่ามานี้ก็พึงบอกภิกษุเหล่านั้นว่า อาวุโสทั้งหลายกิจอย่างหนึ่งของข้าพเจ้ามีอยู่ ไม่อาจสอนท่านทั้งหลายต่อไปได้ เชิญท่านทั้งหลายแยกย้ายไปหาที่เรียนตามสะดวกเถิด ดังนี้แล้วละทิ้งคณะไปทำงานของตนเถิด กัมมะปริโภท นวกรรมการก่อสร้าง ชื่อว่ากัมมะคือการงาน อันภิกษุผู้ทำนวกรรมนั้นจำต้องรู้ทัพสัมภาระที่คนงานมีช่างไม้เป็นต้น ได้ไว้แล้ว และยังหาไม่ได้ ต้องขวนขวายดูแลในงานที่เขาทำเสร็จแล้วและยังไม่ได้ทำ ผู้ทำนวกรรมต้องมีปริโภทไปเสียทุกอย่างดังนี้แหละ แม้กรรมปริโภทนั้นก็พึงตัดเสียด้วยอุบายดังต่อไปนี้ ถ้างานเหลือน้อยพึงทำเสียให้เสร็จ ถ้าเหลือมากหากเป็นนวกรรมของสงฆ์ไซพึงมอบหมายแก่สงฆ์หรือแก่ภิกษุผู้นำภาระ ในสังฆกิจทั้งหลาย หากเป็นนวกรรมส่วนตัวพึงมอบแก่ผู้นำภาระของตน ไม่มีภิกษุผู้นำภาระเช่นนั้น ก็พึงสละงานให้แก่สงฆ์แล้วไปเถิด อัฏฐานปริโภท การเดินทางชื่อว่าอัฏฐานะ ก็บรรพชาเปกขาของภิกษุใดมีอยู่ที่ไหนก็ดี ปัจจัยชนิดไรๆอันภิกษุใดจะพึงได้อยู่ที่ไหนก็ดี ถ้าภิกษุนั้นยังไม่ได้พบ บรรพชาเปกขะและปัจจัยนั้น เธอไม่อาจหยุดยั้งอยู่ได้ อันคมิกจิต คือความคิดที่จะไป แม้แห่งภิกษุผู้เข้าป่าทำสมณธรรมอยู่ก็เป็นของยากที่จะบรรเทาได้ เพราะฉะนั้นเธอพึง ไปจัดทำกิจนั้นให้เสร็จแล้วจึงทำความขวนขวายในสมณธรรมเถิด ญาติปริโภท บุคคลทั้งหลายที่จำต้องรู้จักมีดังนี้คือ ในฝ่ายวัด พระอาจารย์พระอุปัชฌายะสัทธิวิหาริกอันเตวาสิก ภิกษุร่วมอุปัชฌายะภิกษุร่วมอาจารย์ ในฝ่ายบ้านเรือน มีมารดาบิดาพี่น้องหญิงพี่น้องชายเป็นต้นชื่อว่าญาติ บุคคลเหล่านั้นเกิดเป็นไข้ขึ้นจึงเป็นปริโภทแก่ภิกษุนี้ เพราะเหตุนี้ปริโภทนั้นเธอพึงตัดด้วยการอุปถาก ทำบุคคลเหล่านั้นผู้เป็นไข้ให้หายเป็นปกติเสีย ในบุคคลเหล่านั้นว่าถึงพระอุปัชฌายะเป็นไข้ก่อน ถ้าท่านไม่หายเร็วพึงปรนนิบัติท่านจนตลอดชีวิตเถิด พระบรรพชาจารย์พระอุปสัมปทาจารย์สัตธิวิหาริกอันเตวสิกที่ตนสวดกรรมวาจา ให้อุปสมบทและให้บรรพชา และภิกษุร่วมอุปัชฌายะเป็นไข้ ก็พึงปรนนิบัติอย่างอุปัชฌายะนั้นเถิด ส่วนพระ นิสยาจารย์ พระอุเทสาจารย์ นิสยันเตวาสิก อุเทสันเตวาสิก และภิกษุและภิกษุร่วมอาจารย์ พึงปรนนิบัติเพียงที่นิสัยและอุเทศยังไม่ขาด แต่เมื่อสามารถก็ควร ปรนนิบัติต่อไปอีกแท้ ในมารดาบิดาพึงปรนนิบัติเหมือนอยู่เหมือนในอุปัชฌายะเถิด จริงอยู่มารดาบิดานั้นแม้หากท่านเป็นผู้สถิตอยู่ในราชสมบัติ ถ้าท่านประชวรหวังได้รับการอุปถากแต่บุตรไซ ภิกษุก็ควรทำให้ท่านแท้ อันหนึ่งยาของท่านไม่มีก็พึงให้ยาอันเป็นของของตน เมื่อยาของตนไม่มีก็ควรแม้แสวงหาด้วยภิกขาจารมาให้ท่านจงได้เถิด แต่สำหรับพี่น้องชายหญิงเป็นไข้ พึงประกอบยาอันเป็นของของเขานั่นแหละให้เขา ถ้าของของเขาไม่มีจึงให้ของของตนเป็นของยืม เมื่อหาได้ภายหลังจึงถือเอาคืน เมื่อหาไม่ได้ก็อย่าทวงเลย จะทำยาจะให้ยาแก่สามีของพี่น้องหญิงผู้ไม่ใช่ญาติย่อมไม่ควร แต่พึงให้แก่พี่น้องหญิง บอกเขาให้แก่สามีของเขา ในแม้ในภริยาของพี่น้องชายก็ดุดในนี้ ส่วนบุตรทั้งหลายของเขาเป็นญาติของเธอแท้เพราะฉะนั้นทำยาให้บุตรทั้งหลายของเขาเหล่านั้นย่อมควร อาพาธปริโภท โรคชนิดใดชนิดหนึ่งชื่อว่าอาพาธ โรคนั้น มันเบียดเบียนเอาจึงชื่อว่าปริโภท เพราะเหตุนั้นพึงตักมันเสียด้วยการทำเภสัช แต่ถ้าแม้เมื่อภิกษุทำเภสัชรักษาอยู่สองสามวันอาพาธไม่สงบไซก็พึงติเตียนอัตภาพว่า ข้าไม่ใช่บ่าวไม่ใช่ลูกจ้างของเจ้าก็ข้าเลี้ยงเจ้านี้แหละจึงได้รับทุกข์ในสังสารวัฏอันยาวนานไม่ปรากฏเงื่อนต้นเงื่อนปลายนี้ ดังนี้แล้วทำสมณธรรมเถิด คันถะปริโภท การบริหารปริยัติชื่อว่าคันถะ การบริหารปริยัตินั้นย่อมเป็นปริโภทแก่ภิกษุผู้ขวนขวายอยู่เป็นนิจ ด้วยกิจมีการสาธยายเป็นต้นเท่านั้น หาเป็นปริโภทแก่ภิกษุนอกนี้ คือผู้ไม่ได้ขวนขวายไม่ เรื่องเหล่านี้เป็นนิทัศนะในความที่คันถะไม่เป็นปริโภทสำหรับภิกษุผู้ไม่ขวนขวาย ได้ยินมาว่า พระเทวเถระผู้เป็น มัชฌิมภานกะ คือสวดมัชฌิมนิกาย ไปสู่สำนักของพระเทวเถระชาวมลาย ขอเรียนกรรมฐาน พระเถระถามว่า อาวุโสท่านเป็นผู้ใดขนาดไหนในปริยัติ พระมัชฌิมภาณกะตอบว่า ท่านผู้เจริญ มัชฌิมนิกายข้าพเจ้าชำนาญ พระเถระกล่าวว่า อาวุโส อันมัชฌิมนิกายนั้นบริหารยาก เมื่อสาธยายมูลปัณณาสกะ มัชฌิมปัณณาสกะก็มาคละสาธยายมัชฌิมปัณณาสกะเล่า อุปริปัณณาสกะก็มาปน เมื่อยุ่งอยู่ไม่รู้จบเช่นนั้นที่ไหนกรรมฐานจะมีแก่ท่านได้เล่า พระมัชฌิมภานะ ปฏิยาว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าได้กรรมฐานในสำนักของพระคุณท่านแล้วจักไม่เหลียวแลคันถะนั้นต่อไปละ ดังนี้แล้วรับเอากรรมฐานไปทำความเพียร ไม่ได้ทำการสาธยายถึงสิบเก้าปี ต่อปีที่ยี่สิบได้บรรลุพระอรหันต์